VinFast ค่ายรถยนต์จากประเทศเวียดนามที่จะเข้ามาตีตลาดไทยปลายปีนี้อาจไม่ใช่เรื่องง่าย คนไทยยังมองสินค้าจากเพื่อนบ้านที่อยู่ในระดับใกล้เคียงกันไม่ได้มั่นใจในคุณภาพขณะนั้น อีกทั้ง VinFast ยังแบกหนี้สินมหาศาลมากกว่าแสนล้านบาท ซึ่งทำให้ตอนนี้ VinFast อาจจะต้องเจองานยากในการบุกตลาดต่างประเทศ และยอดขายในเวียดนามนั้นที่แม้ว่าจะเป็นอันดับหนึ่ง แต่ก็เป็นการขายกันเองในบริษัทในเครือ เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรและ VinFast จะเดินตามซ้ำรอยกับรถยนต์จากเพื่อนบ้านอย่าง Proton ของมาเลเซียที่ต้องพ่ายแพ้ในตลาดประเทศไทยไปอย่างยับเยินหรือไม่ อัปเดตเรื่องนี้กันได้ใน Global Watch ครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหากันนะครับ อยากจะเชิญชวนให้ทุกๆคนนั้นที่รับชมคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไป และถือว่าทุกๆไลค์ ทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆการแชร์ หรือแม้กระทั่งการกดติดตาม มีคุณค่าสำหรับเราเสมอ เพื่อให้ทีมงานของเรามีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ครับช่วงนี้นะครับถ้าหากว่าใครได้ติดตามข่าวในแวดวงยานยนต์ก็คงจะได้ยินชื่อของรถยนต์ VinFast นะครับซึ่งเป็นรถยนต์สัญชาติเวียดนามที่เขาบอกว่านี่คือนวัตกรรมที่ทำให้ชาวเวียดนามนั้นภาคภูมิใจ เพราะว่า VinFast คิดกันใหญ่ครับ ออกไปตีตลาดโลก ส่งไปอเมริกา ส่งไปยุโรป แล้วก็กำลังจะมีการตั้งโรงงานที่อินโดนีเซีย ตั้งโรงงานที่อินเดีย หรือแม้กระทั่งตั้งโรงงานที่สหรัฐอเมริกา แต่ถึงอย่างไรนะครับ ข่าวคราวการตั้งโรงงานนั้นก็ยังคงต้องรอผลสรุปนะครับว่าจะตั้งได้จริงไหม ตั้งได้เมื่อไหร่ และล่าสุดก็คือการเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้นะครับ เมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาที่ประเทศไทยของเรา ซึ่งก็เรียกได้ว่าให้ความสนใจจากสื่อมวลชน หรือแม้กระทั่งคนที่เขาติดตามในแวดวงรถยนต์พอสมควร รวมถึงคนที่ติดตามข่าวสารจากประเทศเพื่อนบ้าน เพราะว่านี่ถือว่าเป็นความกล้าอย่างมากเลยสำหรับ VinFast ที่มาบุกประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นตลาดรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และถือว่าไทยเนี่ยเป็นฐานการผลิตและฐานการส่งออกที่สำคัญของรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปที่มาจากค่ายญี่ปุ่น หรือว่ารถยนต์ไฟฟ้าที่มาจากประเทศจีนที่เข้ามาตั้งโรงงานกันอย่างเนืองแน่น VinFast เองนะครับตั้งใจนะฮะที่จะตีตลาดไทยให้ได้ภายในปีนี้คาดหวังนะครับว่าจะมีการขายรถให้ได้มากกว่าหมื่นคัน ซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าหากว่าไปดูตัวเลขแล้วของ VinFast เนี่ยที่มีการขายรถทั้งหมดทั่วโลกเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยได้ประมาณเพียงแค่ สามหมื่น คันในปีที่แล้ว แต่ว่าในช่วงไตรมาสที่หนึ่งตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานั้นยอดขายรถยนต์ของ VinFast ในตลาดโลกทั้งหมดนะครับที่ปีนี้เขาตั้งเป้าไว้ว่าจะให้ได้อย่างน้อย หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คัน ปล่อยไปได้เพียงแค่ เจ็ดพัน คันเท่านั้นครับ ซึ่งต่ำกว่าเป้าหมายที่วางเอาไว้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว และนับตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมจนถึงณปัจจุบันนะครับ หุ้นของบริษัท VinFast นั้นร่วงลงไปกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างมากเมื่อเปรียบเทียบในช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว โดยสาเหตุนะครับก็คือนักลงทุนเริ่มไม่มั่นใจแผนการตีตลาดในต่างประเทศของ VinFast ที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ และถ้าหากว่าเปรียบเทียบหลังจากที่ VinFast นั้นสามารถเข้าสู่ตลาดหุ้น NASDAQ ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งในวัน ไอ พี โอ นะครับ VinFast ทำราคาหุ้นพุ่งขึ้นไปถึง เจ็ดร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อราคาหุ้น หนึ่ง หน่วย ดังนั้นนี่คือการร่วงลงไปมากกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากวันที่เข้า ไอ พี โอ จนถึงณปัจจุบันนี้ ซึ่งราคาของหุ้น VinFast อยู่แค่ประมาณ สอง กว่าดอลลาร์เท่านั้นเอง แต่ก็อย่างว่าล่ะครับ เวียดนามมีความพยายามอย่างมากในการผลักดันรถยนต์แห่งชาติ เพื่อยกระดับอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศ ให้เหมือนกับญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีที่เคยทำมาก่อนหน้านี้เมื่อหลายสิบปีที่แล้ว จนกลายเป็นผู้ผลิตและส่งออกรถยนต์อันดับหัวแถวของโลก และก้าวสู่การเป็นประเทศพัฒนาแล้วเทียบเท่ากับชาติตะวันตก แต่ถึงกระนั้นครับ เจ็ด ปีมาแล้วนับตั้งแต่ที่ VinFast เปิดตัว ค่ายรถยนต์แห่งนี้เนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จในด้านใดเลย ไม่ว่าจะเป็นยอดขายรายได้ผลกำไร รวมถึงความประทับใจของผู้ซื้อ แม้ว่าจะมีความพยายามบุกตลาดในหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับ แต่ว่าก็ยังโดนคำวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของคุณภาพรถยนต์ที่ราคาต่อกันสูงกว่าค่ายยุโรปและอเมริกา แต่นักวิจารณ์นั้นออกมาสับรถยนต์ VinFast ค่อนข้างเละตุ้มเป๊ะเลยทีเดียว จากข้อมูลของ เอ เอฟ พี รายงานนะครับว่าเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยบริษัทได้ตั้งเป้ายอดขายรถยนต์ไว้ที่ สี่หมื่นถึงห้าหมื่น คัน แต่นักวิเคราะห์ก็ออกมาโจมตีว่าสิ่งที่ VinFast เป่าประกาศออกสื่อนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่ายอดในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย VinFast ทำได้ไปเพียงแค่ เจ็ดพันสี่ร้อย คันเท่านั้น ซึ่ง การตั้งเป้าหมายของรถยนต์ที่จะจำหน่ายได้สำหรับ VinFast นั้นมันสูงกว่ายอดที่จำหน่ายจริงในปีก่อนถึง เจ็ด เท่า ขณะที่ปีที่แล้ว VinFast ได้มีการส่งมอบรถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นถึง สามหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบห้า คัน แต่ก็ยังพลาดเป้าหมายที่บริษัทตั้งเอาไว้ที่ ห้าหมื่น คัน และเกินกว่า หนึ่งในห้า นะครับ หรือว่าประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อย คันเนี่ยถูกขายให้กับบริษัทที่ชื่อว่า Green and Smart Mobility นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทรถแท็กซี่ของเวียดนาม ที่เป็นเจ้าของเดียวกันก็คือเครือวินกรุ๊ป บริษัทแม่ของ VinFast นั่นเอง พูดง่ายๆก็คือเป็นการซื้อขายกันเองในกลุ่มบริษัทเงินกระเป๋าซ้ายเข้ากระเป๋าขวา เพราะว่าไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่แม้แต่ในประเทศของตัวเอง ล่าสุดนะครับ ยังทำยอดขายไม่ได้ตามเป้า โดยแม้ว่ารายได้รวมปีที่แล้วเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังมีการขาดทุนสุทธิถึง สองพัน สามร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งมากกว่าปี สองพันยี่สิบสอง อยู่ที่ราว สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนยอดการจำหน่ายในสหรัฐก็ทำได้เพียงแค่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คันเท่านั้นครับ จากการส่งออกรถแรกไป เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คัน ขณะเดียวกันคู่แข่งอย่าง Tesla ในช่วงครึ่งแรกของปีที่แล้วกลับส่งมอบรถยนต์ได้มากถึง แปดแสนแปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบห้า คันสำหรับ Tesla และเป้าหมายการเข้ามาทำตลาดในไทยของ VinFast เรียกได้ว่าก็คาดหวังสูงเช่นเดียวกันครับ เพราะว่าตั้งเป้ายอดขายรถไฟฟ้าของบริษัทไว้ถึง สองหมื่น คันภายในปีนี้ ซึ่งนั่นเท่ากับสัดส่วน หนึ่งในสาม ของรถยนต์ไฟฟ้าที่จำหน่ายในไทยที่ เจ็ดหมื่นหกพันสามร้อยสิบสี่ คัน และหวังสูงมากกว่า BYD ด้วยซ้ำ ซึ่งเป็นแบรนด์รถยนต์จากประเทศจีนที่ถือว่าเป็นเจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งของโลกที่ตีกับ Tesla อยู่ในตอนนี้ ที่ณปัจจุบันนะครับถือว่าเป็นเจ้าตลาดและมีออปชั่นจัดเต็มมากกว่าค่ายรถญี่ปุ่นเสียด้วยซ้ำ อันที่จริงแล้วนะครับการเข้ามาของ VinFast ก็ทำให้ตลาดนั้นตื่นตัวแล้วก็ตื่นเต้นกับปรากฏการณ์นี้พอสมควร แต่แน่นอนครับว่านี่ไม่ใช่ค่ายรถยนต์จากประเทศเพื่อนบ้านค่ายเดียวที่เคยเข้ามาทำตลาดในไทย เพราะถ้าหากว่าย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้ว ทุกคนคงเคยได้ยินรถยนต์ที่ชื่อว่า Proton ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับคือรถยนต์แห่งชาติจากเสือเหลืองมาเลเซีย เพื่อนบ้านทางตอนใต้ของเราที่เข้ามาทำตลาดในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่สุดท้ายครับก็สร้างความตื่นเต้นให้กับตลาดได้สักระยะก่อนที่จะต้องถอยหลังพับเสื่อม้วนกลับไปชนิดที่เรียกว่าไปแล้วเกือบไปลับกันเลยทีเดียว Proton นะครับที่ตอนเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยก็สร้างความหวือหวา แล้วก็เปิดตัวรถยนต์อยู่หลายรุ่นด้วยซ้ำแต่หลังจากนั้นครับ เจ็ด ปีผ่านมา Proton ก็อยู่ในสภาพลุ่มๆดอนๆมาตลอดครับในประเทศบ้านเกิด จนสุดท้ายเองก็ต้องตัดสินใจขายกิจการรถยนต์แห่งชาติที่คนมาเลเซียภูมิอกภูมิใจ ให้กับกลุ่มทุนยักษ์ใหญ่จากประเทศจีนก็คือ Geely Holding Group ไปในที่สุด สิ่งที่เหมือนกันระหว่าง VinFast กับ Proton นะครับก็คือรถยนต์ที่มาจากประเทศกำลังพัฒนาด้วยกันทั้งคู่ โดยเวียดนามถือว่าเป็นประเทศที่มีระดับการพัฒนาที่ต่ำกว่าไทย ขณะที่มาเลเซียก็อยู่ในระดับใกล้เคียงหรือว่าสูงกว่าเพียงเล็กน้อยเท่านั้นซึ่งผู้คนเองก็คงตั้งคำถามนะครับว่าทำไมพวกเขาจะต้องซื้อรถจากประเทศที่มีระดับการพัฒนาที่ใกล้เคียงหรือว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกัน เพราะแม้ว่าค่ายรถยนต์จากเกาหลีใต้ ซึ่งถือว่าเป็นประเทศพัฒนาแล้วในเอเชียประเทศหนึ่งอย่างฮุนไดหรือว่าภาษาเกาหลีเรียกว่าฮยอนเดนะครับ แล้วก็รถยนต์ยี่ห้อเกียร์ที่นับว่าเป็นรถยนต์เกาหลีที่ถือว่าตีตลาดโลกได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกา แต่กลับไม่สามารถตีตลาดในประเทศไทยได้แบบที่ค่ายญี่ปุ่นทำมาแม้หลังๆจะเริ่มได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นในกลุ่มรถอเนกประสงค์แล้วก็รถแวนบ้าง แต่ว่า อิทธิพลของ เคป๊อป ศิลปะวัฒนธรรมที่คนไทยชื่นชอบโดยเฉพาะของเกาหลีใต้นั้น ก็ยังไม่ได้ยกระดับให้คนไทยตัดสินใจซื้อรถยนต์จากค่ายเกาหลีสักเท่าไหร่ ฉะนั้นแล้วทำไมรถยนต์ญี่ปุ่นที่แม้ว่าบางทีมีออปชันที่น้อยกว่ารถยนต์เกาหลีกลับได้รับความนิยมมากกว่า สิ่งนี้เป็น pain point ที่รถยนต์จากประเทศจีนรู้และรับทราบ และทำให้รถยนต์จีนนั้นจึงจัดออปชันที่เต็มจัดบริการต่างๆหลังการขายที่เต็มที่เพื่อมาตีตลาดรถยนต์ญี่ปุ่นในประเทศไทย และทำให้ค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นนั้นต้องตื่นตัวในการเลิกกักออปชันและสุดท้ายตอนนี้ก็กลายเป็นตลาดรถยนต์ญี่ปุ่น ตลาดรถยนต์ของประเทศจีนกำลังช่วงชิงความเป็นที่หนึ่งในตลาดของประเทศไทย ซึ่งเราก็คงจะเห็นกันณปัจจุบันนี้ ในอดีตนะครับที่การแข่งขันของค่ายรถยนต์อย่างเช่นในประเทศจีนเนี่ยยังไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นมา ประเทศต่างๆก็ต้องการสร้างแบรนด์รถยนต์ของตัวเอง รัฐบาลต่างก็มีความพยายามในการทุ่มงบประมาณเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมในประเทศอย่างเต็มที่ และออกกฎเกณฑ์กีดกันทางการค้าค่ายรถยนต์ต่างชาติที่เข้ามาทำตลาด เช่นการกำหนดกำแพงภาษีที่สูงมากๆ อย่างในมาเลเซียที่ราคารถยนต์ญี่ปุ่นในประเทศสูงกว่าในประเทศไทยเท่าตัวจากการตั้งกำแพงภาษีสูงถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ขณะที่รถยนต์สัญชาติตัวเองขายได้ราคาถูกแสนถูกครับเพื่อดึงดูดให้คนเลือกซื้อมาครอบครอง หรือตลาดรถยนต์เกิดใหม่เช่นรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถ อี วี นะครับจะได้รับความคุ้มครองไม่ให้ผู้เล่นทุนใหญ่หรือว่าทุนหนาจากประเทศจีนเนี่ยเข้ามาแข่งขันได้ โดยเฉพาะในประเทศ Vietnam ที่ให้สิทธิประโยชน์กับรถยนต์ของ VinFast แต่เพียงผู้เดียวในการทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้า และกีดกันค่ายรถยนต์จากประเทศจีนไม่ให้เข้ามาแข่งขัน แต่อย่างที่เรียนไปตอนต้นนะครับว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ภายในประเทศที่ยังไม่แข็งแรงพอของ Vietnam ทำให้ผู้บริโภคเองก็ยังไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นที่จะซื้อรถยนต์ของ VinFast กรณีของ Proton นะครับถึงแม้ว่ารถยนต์ค่ายนี้จะวิ่งอยู่บนท้องถนนมาเลเซียมากกว่ารถยนต์ค่ายญี่ปุ่นแล้วก็ยุโรป เพราะถ้าหากว่าไปดูสัดส่วนของยอดขายทั้งคู่คิดเป็นถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของรถยนต์ใหม่ทั้งหมด แต่ถ้ามองดูเผินๆก็ชวนให้คิดว่ามาเลเซียนั้นประสบความสำเร็จในการสร้างแบรนด์รถยนต์ของตัวเองใช่ไหมครับ ที่ผู้คนตัดสินใจซื้อมาใช้งาน แต่อันที่จริงแล้วเนี่ยข้อได้เปรียบของ Proton ก็คือมีเรื่องเดียวคือเรื่องราคาที่ถูกครับ และราคาเพียงแค่แสนต้นๆเนี่ยก็สามารถซื้อได้แล้ว แถมรัฐบาลก็ยังให้มาตรการสนับสนุน แน่นอนว่าคนมาเลเซียเนี่ยเลือก Proton เป็นรถยนต์คันแรก ใช้เพียงแค่ขับไปซื้อของทำงานคุ้มฟ้าคุ้มฝนคุ้มหัว แต่พอมีเงินมากขึ้นก็จะรีบขายทิ้งไปรถมือสองทันที เพื่อไปซื้อรถยนต์มือสองคุณภาพดีจากญี่ปุ่น ยุโรปหรืออเมริกาแทน โดยการจ่ายเงินเพิ่มขึ้นเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น ฉะนั้น Proton จึงมีรถมือสองแทบจะล้นตลาดพอๆกับรถใหม่ เพราะไม่มีใครอยากจะเอารถยนต์มือสองจากค่ายนี้ไปใช้ต่อ อีกทั้ง Proton มีความพยายามส่งออกรถยนต์ไปตีตลาดในต่างประเทศเมื่อ สิบ ปีก่อนครับ ไม่ว่าจะเป็นในสหราชอาณาจักร ออสเตรเลีย สิงคโปร์ หรือแม้แต่ไทย แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องม้วนเสือกลับบ้านแทบทั้งสิ้น เพราะไม่สามารถตีตลาดได้ ส่วนเวียดนามนั้นนะครับก็มีความเสี่ยงสูงที่จะเดินตามมาเลเซีย เพราะว่า VinFast เองก็ยังไม่สามารถตีตลาดในประเทศตัวเองได้แตกเลยด้วยซ้ำ คนเวียดนามไม่ได้มั่นใจในคุณภาพของรถของตัวเองมากขนาดนั้น และยังเลือกซื้อรถสัญชาติเกาหลีใต้แทน ทำให้ VinFast ครองส่วนแบ่งทางการตลาดได้เพียงแค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตีตลาดในประเทศยังไม่สำเร็จ จะส่งออกรถยนต์มาตีตลาดต่างประเทศที่มีความเป็นเสรีมากกว่า มีเจ้าใหญ่ครองตลาดมากกว่า ผู้คนมีตัวเลือกมากกว่า และคำนึงถึงคุณภาพมากกว่านั้น มันก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่าย ยิ่งตลาดในประเทศไทยแล้วที่คนไทยคำนึงถึงเรื่องการซื้อรถยนต์สักคันที่คุณภาพความคงทน เรื่องของราคาความคุ้มค่า ซึ่งเมื่อมองดูแล้วรถยนต์จากประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนยังไปไม่ถึงจุดนั้น แบบที่คนไทยเชื่อมั่นในรถญี่ปุ่น และอีกอย่างครับ ทัศนคติของคนไทยที่มีต่อรถยนต์นั้นเนี่ยไม่ใช่เพียงเพียงแค่ยานพาหนะ แต่รถยนต์สำหรับคนไทยคือสิ่งบ่งบอกสถานะทางสังคม ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งใน accessory ครับที่คนไทยนั้นต้องมีไม่ว่าจะมีบ้านแล้วก็ต้องมีรถยนต์ โอเคมันอาจจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงการไม่พร้อมเรื่องระบบคมนาคมขนส่ง แต่การมีรถยนต์สำหรับคนไทยนั้นถือว่ามีความสะดวกสบายมากกว่า อีกทั้งการมองของคนไทยต่อประเทศเพื่อนบ้านนั้นที่อยู่ในระดับใกล้เคียงกัน ก็ยังคงมองว่าเมื่อสินค้าที่มาจากประเทศเพื่อนบ้าน ยังไม่สามารถการันตีได้เรื่องคุณภาพ และประเทศเพื่อนบ้านเองก็ซื้อสินค้าไทยเพราะมองว่าสินค้าไทยคุณภาพดีกว่า รถยนต์ที่ผลิตในเวียดนามที่เป็นรถยนต์ญี่ปุ่น กับรถยนต์ที่ผลิตในประเทศไทยในแบรนด์เดียวกันยี่ห้อเดียวกัน คุณภาพกลับแตกต่างกัน ออปชันในไทยจะไม่มีในเวียดนาม ออปชันในเวียดนามก็จะไม่มีในไทย แต่ออปชันในไทยจะมีความเหนือกว่าที่เมื่อไปขายในเวียดนามแล้วจะมีราคาสูงกว่าและถือว่าเป็นรถยนต์เกรดพรีเมียม สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ตลาดเวียดนามยังไม่สามารถสร้าง trust หรือว่า belief หรือที่เรียกว่าความเชื่อให้กับคนไทยในการที่จะเข้ามาตีตลาดในประเทศไทยได้ ถึงแม้ว่าล่าสุด VinFast ครับจะมีความพยายามในการออกลูกเล่นหรือโปรแกรมใหม่ๆก็คือการซื้อรถ และแถมการเช่าแบต หมายความว่าเมื่อคุณซื้อรถแล้วตัวรถจะไม่มีแบตเตอรี่มาให้ และคุณจะต้องจ่ายเงินเป็นรายเดือนเพื่อเช่าแบตเตอรี่ ซึ่งราคาแบตเตอรี่ต่อการเช่าในแต่ละเดือนนั้นก็มีแตกต่างกันไปครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากว่าคุณขับไม่เกินจำนวนเท่านั้นเท่านี้กิโล สตาร์ทจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือนต่อการเช่าหนึ่งครั้ง แต่ถ้าหากว่าคุณอยากได้แบบไม่จำกัดระยะ คุณจ่ายที่เดือนละประมาณ หกพันสี่ร้อย ถึง หกพันห้าร้อย บาทต่อเดือน นั่นหมายความว่าคุณต้องจ่ายค่าผ่อนรถแล้วคุณยังต้องจ่ายค่าเช่าแบตเพิ่มเติมด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นความซ้ำซ้อนที่กลยุทธ์ของทาง VinFast นั้นเขามองไว้แบบนี้ว่าการเช่าแบตเตอรี่คุ้มค่าและถูกกว่าเพราะแบตเตอรี่ของรถยนต์ไฟฟ้าถือว่ามีราคาแพงที่สุดในบรรดาชิ้นส่วนทั้งหมดในรถยนต์คันหนึ่ง แต่ถึงอย่างไรครับไม่รู้ว่าเกมการเดินกลยุทธ์แบบนี้จะตอบโจทย์หรือว่าเข้าถึงใจของลูกค้าคนไทยได้หรือไม่ เพราะสุดท้ายแล้วออปชันต่างๆอาจจะเป็นเรื่องรอง แต่สิ่งที่คนไทยถามหาก็คือว่าซื้อมาแล้วรถคันนี้จะอยู่กับเขาได้นานขนาดไหน ซื้อมาแล้วรถคันนี้มีความคุ้มค่าต่อราคาหรือไม่ ซื้อมาแล้วบริการหลังการขายเป็นอย่างไร เพราะแม้แต่ตัว VinFast เองที่เข้ามาทำตลาดในประเทศต่างๆนั้น ปัจจุบันนี้เจ็ดปี แปด ปีผ่านไป VinFast ยังไม่ตอบโจทย์ทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายได้กำไรหรือแม้แต่คุณภาพครับ เนี่ยคือทั้งหมดของ Global Watch ในคลิปคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากจะอัปเดตข่าวสารหรือว่าฟังเรื่องราวที่เราคัดสรรมาให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันแบบนี้ และคิดว่าคอนเทนต์เหล่านี้เป็นประโยชน์และน่าส่งต่อ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องทางของ Reporter Journey ทุกๆช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok หรือแม้แต่เว็บไซต์ของ Reporter Journey อย่าลืมนะครับ ทุกๆ คอมเมนต์ ทุกๆ ไลค์ ทุกๆ การรับชมมีความหมายกับพวกเรา ถ้าหากว่าอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อ อย่าลืมสนับสนุนพวกเราด้วยครับ และอย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจเพิ่มเติมให้กับพวกเราด้วย คลิปนี้หมดเวลาแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ